สวัสดีค่ะ โอ้โหไม่เจอสองคน
สวัสดีครับ
ค่ะไม่เจอกันนานมาก
<laughs>
ไม่ได้ออกงานด้วยกันนานไหมคะ
ก็พอสมควรครับพอสมควร
เยอะนาน
เยอะเยอะเยอะแต่ว่าก็ยังเห็นหน้าเขาอยู่ตลอดเวลา
นานนาน อ้าว
นะครับผมเพราะว่าตั้งแต่วันนี้เขาลาผมไป
ไม่จริงจริงๆมีคิว ไม่จริงๆมีคิวงานติดต่อขึ้นมาให้ไปด้วยกันเรื่อยๆ
ค่ะ
แต่เราขอว่าโอ้อย่าไปด้วยกันดีกว่า
ทำไมคะ
ครับ
ไม่รับงานร่วมกันครับใช่ครับ
เออ
เป็นการรังเกียจกันครับรังเกียจกัน
รังเกียจกันใช่ครับ
บ้าเต็ง
ทั้งในจอและนอกจอ
บ้ารักกัน
บอกไว้เลยนะครับว่าใครที่คิดว่าผมรักกันเนี่ย เป็นเรื่องผิด
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเขาเข้าใจผิด
เออ
แม่
แต่แฟนคลับรอคอยการมาเจอกันระหว่างกันฤทธิ์นะ
ฮะ
ครับผมก็รอคอยมากครับเวลานี้
จริงๆรู้ไหมครับว่าลิท
อย่ามาลิศ
คิวนี้มาประมาณเมื่อประมาณ3 เดือนที่แล้วคิวนี้นะครับ
ค่ะอืมแล้ว
เอาละขยี
ลิทนอน้รอทุกวันที่จะแบบมาร้องเพลงคู่กันในวันนี้
อ๋อ
น้ำตานิดนึง
คือแบบ พอแล้ว
ค่ะอ่ะความพิเศษจะเตรียมไว้แฟนๆมีอะไรมั้ง
ครับ ความพิเศษเราเตรียมเราคิดกันมาตั้งแต่วันซ้อม
ร้อง ค่ะ
ว่าเฮ้ยเราอยากร้องเพลงอะไรดีให้แฟนได้แบบมีความสุขกันเราอยากจะมีสคริปต์ช่วงไหนไว้
ค่ะ
talk ได้พูดจาหรือว่าที่เราแบบรู้สึกว่าอยากจะเฮฮากันครับก็คิดมาแล้วครับ
ค่ะ อืมพี่ฤทธิ์ล่ะคะ
คิดมาแล้วเมื่อกี้เลยก่อน
ก็สรุปว่ามันฮาไหม
ก็ ฮามาก
เออ
ครับ
ไม่กันเราไม่ได้แบบขายความฮาเราขายคุณภาพ
เฮ้ยฤทธิ์
เราคือคุณภาพ
คุณคือไอดอลผม
ฮะ
ไอดอลผม
กันเดี๋ยวเรียนภาษาอังกฤษที่ไหนเนี่ยจะไม่ส่งลูกไปเรียนฮะ
แหมสำเนียงดีเหลือเกินนะ
เออไม่แต่ว่าอันบ้านเกิดพี่กันน่ะสุพรรณเตรียมรับนี่ไง
ไม่รับครับฤทธิ์เคยมาแล้ว
อ๋อเหรอ
เคยมาแล้วเคยมาแล้วครั้ง
ครั้งแรก
คือจริงๆครั้งนี้เป็นคอนเสิร์ตครั้งที่ 3 ของการ
ที่สาม
คอนเสิร์ตการกุศล
จัดคอนเสิร์ตการกุศลเพื่อวัดพระบาทน้ำพุ
ใช่ครับ
ลิศเคยมาครั้งแรกนะครับแล้วก็ตอนนี้เป็นครั้งที่3ที่ลิศมาเป็นครั้งที่ 2ใช่ครับ
ครับ งงป่ะคือมาครั้งแรกครั้งที่หนึ่งแล้วมาครั้งที่สามเป็นครั้งที่สอง
งงไหม และ ใช่ครับ
ครั้งที่สองเนี่ยไม่ได้มาก็เลยมีครั้งที่สามเป็นครั้งที่สอง
มาก็เลยมาครั้งที่3 เป็นครั้งที่2
ครับผม
ค่ะ
ใช่ครับ
ซึ่งครั้งที่สามเนี่ยจะเป็นครั้งแรกครั้งที่สองของฤทธิ์แทนที่ครั้งที่สองเป็นครั้งที่สองของฤทธิ์เพราะว่าฤทธิ์ไม่ได้มาครั้งที่สอง
ใช่
ก็เลยเป็นครั้งที่สามครั้งที่สอง
การ เปลืองเทปไหมเปลืองเทปไหมฮะ
ครับผมโทษผมพูดมันดูยุ่งยากไปกันละ
สรุปว่าจะมาครั้งที่สามแล้วมาสองคนแล้วสองคนก็น่ารักมาก
จริงๆก็คือจริงๆก็ไม่ค่อยอยากมาเท่าไหร่ครับที่นี่
ทำไม
ครับ
ลิศคอนเสิร์ตการกุศลลิศคอนเสิร์ตการกุศล
อ่ะ
<laughs> ไม่ อยากมา คือจริงๆถ้าเกิดแบบว่าบอกเป็นคอนเสิร์ตธรรมดาอย่างเงี้ยแล้วแบบมากับกันเฉยก็จะไม่มาแต่นี่แบบเป็นการกุศลก็เลยมาใช่ครับ
อ่า
แล้วครับแล้วแต่ลิศอะไรก็ได้
<laughs> นี่เดี๋ยวคนดูเขาจะคิดจริงแล้วเนี่ยว่าเกลียดกันจริง
ครับ
อ่ะหลายคนอยากเห็นแก๊งอสรพิษนะคะจะมีโอกาสไหมคะสามหน่อ
คิดถึงนะ
แน่นอนไง
อ๋อดีเจ
แน่นอนแน่นอนอยู่แล้ว
ดีเจ
DJ on stage ปะทะ The Star นะครับซึ่ง
เนี่ย
มี
จะมีขึ้น
part ของพวกเราแน่นอน
ถูกต้อง
ออกมา3 วิแล้วก็เดินออกไป
ครับผม
ครับไม่ใช่
บ้าแล้วหรอ
วีละคน1 2 3แล้วกลับไป
หมดเยอะไป
เออ
ครับผม
ครับ
ค่ะก็อาจจะได้โชว์บนเวทีพร้อมกันเลย
ครับก็คิดถึงบรรยากาศเหมือนกันครับเพราะว่าการที่เราได้รวมตัว3คนก็นานแล้วเนาะที่ไม่เคยได้ทำแบบนี้
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่นานแล้ว
มา ตั้งแต่
ตั้งแต่ลิ
คอนเสิร์ตลิศอะ
ศจากไป
แต่ลิศจากไป
ไม่ยังไม่ไป ไปเรียนแต่
เราก็ไม่เห็นหน้าลิศอีกเลย นะครับผม
เห็นอยู่
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
ครับ
เห็นอยู่
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
ใช่ใช่เห็น
ค่ะ
ทุกวันเลย
ใช่
ครับตามอินสตาแกรมรูปเลิฟมีงานประจำนะครับผมไม่รู้ว่าไปเรียนหรือว่าทำอะไร
อ่ะ
เสาร์อาทิตย์มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ดีมาก หามาดีดีมาก
เฮ้ยทำไม ไปเรียนหมอทำไมใส่ชุดแบบกางเกงยีนร้องเพลงได้อะไรได้ผมก็งงว่าทำไมโลกเรามันแบบเฮ้ย
คุณครับเรียนหมอก็ห้ามใส่เกงยีนหรืออะไรหรือเรียนหมอก็ห้ามร้องเพลงหรืออะไร
บ้าผมไม่ได้ว่าอะไรไงผมแค่สงสัยเฉยผมอยากถาม
อ๋อสงสัยสงสัยได้สงสัยได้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 
ครับผม
อ่ะนี่แค่น้ำจิ้มนะคะคุณผู้ชมบนเวทีนี้เราจะมีเพลงเพราะ
ไม่มีครับไปยืนทะเลาะกันเงี้ย
ครับผมไม่มีคือดนตรีขึ้นเราก็ไม่ร้องนะ
ครับ
ๆได้ไหมคะ
เราตีกัน
ตีกัน10 กว่าเพลงเนี่ยตีกันอย่างเดียว
ครับ
ไม่มีที่ไหนไม่ตีกันเลยอ่ะเราจำได้ตัวเองไปเขาดาวตัวเองยังตีกันเลยอ่ะ
ไม่เคยเราเคยตีกันด้วยเหรอ
คือตอนแรกอะเราเซตว่าตีกันบนเวที
ลง
จนกระทั่งลงมาตีจริง
มาตีจริง
<laughs> อย่าคิดว่าหลังเวทีเราดีกันนะครับเราตีกันหนักบนเวที
เฮ้ยเดี๋ยวคนเข้าใจผิดจริงๆ
รักกันเขาสนิทกันเนี่ย
จริงๆรักกันมากคือทุกวันพระต้องโทรหากัน
เพราะ
เดี๋ยวเพื่ออะไรลิศเพื่ออะไร
รำลึกบุญคุณแต่ละคน
อ๋อรำลึกบุญคุณว่า
เราไม่มีวันนี้ได้เพราะว่ามีกันและกัน
อ่า
เป็นการกตัญญูกตเวทิตา
ใช่
ต่อผู้มีอุปการะคุณแม้กระทั่งเพื่อนก็ตาม
ใช่ ใช่จริงๆใช่สวัสดีครับกัน
ครับผม ทุกครั้งที่รับไหว้เขาเรารู้สึกว่าเราได้ความจริงใจจากเขา
เอาเป็น
ฮะ
ค่ะ
ที่ไม่เข้าถึงเราเลย
ครับนี่ครับ
ครับผม
เอาเป็นว่ารักกันนะคะ
รักมากครับ
อาการครับ
แล้วก็เราติดตามทั้งคู่เดี๋ยวจะมีไปล่องเรือตุลาอะไรอย่างเงี้ยเขามีคิวตัวเองอยู่
อีกเหรอ
เจอกันเดี๋ยวเหรอ
เรือพังวะเนี่ย
เฮ้ยบ่อยไปละ
เฮ้ยโอ้โหลิศ ตีเลยว่ะ
คือการไปล่องเรือที่ไหนแม่น้ำเน่าอ่ะคือแบบ
ไม่นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวทั้งคู่ก็ เอาเป็นว่าเรารักกันนะคะเดี๋ยวเขาไปด้วย เขาจะไปร่วมทุกช็อต
ครับ
น้ำเน่านะ
ที่จะ
แม่น้ำเน่าอ่ะ
ไม่เป็นไรเราก็ยอมเน่า
ทนนิดนึง ปลาทอดอาจจะมีกลิ่นอยู่ ปลาทอดกุ้งเอยเนี่ยจะมีกลิ่นนิดนึงก็ต้องอดทนนิดนึงครับ
ครับผม
แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูโชว์บนเวทีนะคะ
ได้ครับจัดเต็มแน่นอน
พร้อมลุยนะคะ
สู้ตายครับ
สู้นะคะ
เต็มที่ฮะ
ค่ะ
คอยดูแล้วกัน
ได้
ครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหวันนี้มาหานภัทรเลยโดยตรง
น่ารักมาก
มาดูแลว่าเป็นไงบ้างหล่อไหม
ริทมาด้วยนะ
อะไรนะ
ริทมาด้วย
ก็เนี่ยสองคนเลย
โอเคสองคนเลย
โห
ครับก็วันนี้มาคอนเสิร์ตครับคอนเสิร์ตการกุศลเพื่อวัดพระบาทน้ำพุครับผมครั้งที่ 3ที่เกิดขึ้น
ใช่ ค่ะมาทุกปีเลยเนาะ
มาทุกปีครับก็จัดขึ้นที่สุพรรณบุรีทุกปีครับผม
ค่ะ ค่ะที่บ้านเกิดพี่กันเอง
ใช่ก็เป็นแฟนคลับเป็นเจ้าภาพทุกปีก็รู้สึกดีใจที่ได้มีโอกาสมาทำบุญเพื่อ
ค่ะ ค่ะ
ช่วยเหลือกับผู้ที่ เป็นคนไข้แล้วก็ต้องการความช่วยเหลือจากเราอยู่
ค่ะนี่จะบอกว่าดีใจมากเพราะว่าได้มาเจอคุณพ่อคุณแม่พี่กันด้วย
นะครับ ใช่ครับผมก็เลยมาเขาเรียกว่าอะไรอะสนทนา
อ๋อ ใช่โอ้ยก็ได้เจอไงก็ทำงานตลอด
ครับผม
ค่ะแล้วพี่กันได้เจอที่บ้านบ้างยังคะ
ก็หลังจากวันแม่มาก็เพิ่งได้เจอครั้งนี้ครับเพิ่งได้เจอครั้งนี้ก็คิดถึงคุณพ่อคุณแม่มากอยากจะถ้ามีเวลาอยากจะนอนค้างที่นี่สักคืนหนึ่ง
ค่ะ โอ้จะได้เที่ยวเล่นเนาะ
แต่ว่าพรุ่งนี้มีงานอีเวนต์ต่อ
ใช่
ครับ
บ่ายโมงศูนย์สิริกิติ์
ใช่บ่ายโมงศูนย์สิริกิติ์ใช่ไปดูกันได้ครับ
งานโฮมี่แบร์
โอ้โหเป๊ะมาก
ให้เขาไปปะ
ไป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 
ค่ะ
จมูกหายยัง
ก็นิดนึงอ่ะ
มันดูมัน
คิดถึงพี่กันไงก็เลยเบี้ยวใช่ไหม
ครับซุ่มซ่ามนะ
ใช่ค่ะนิดนึงแต่
ครับผม ดูแลตัวเองด้วยครับ
ค่ะสายพี่กันป่วยหายเป็นไงบ้างคะ
อ๋อหายแล้วครับเป็นไข้นิดหน่อยครับวันนั้นคือเรา
ค่ะ
ทำงานตั้งแต่ตี 5ตื่นมาแต่งหน้าที่บ้านตี 5ครับแล้ว ก็ ไปทัวร์รายการตั้งแต่เช้าแล้วก็หลังจากทัวร์เสร็จรายการเสร็จปุ๊บก็ไปสัมภาษณ์หนังสือ
พี่ฤทธิ์เราหัวเราะพี่ขอโทษ
ตั้งแต่สาย
ค่ะ
ยันทุ่มหนึ่ง
เออ
แล้วคือมันเจอห้องแอร์ครับอากาศมันเย็นแล้วมันแบบมันต้องใช้
ใช่
สมองใช้ความคิดแล้วก็แบบต้องตอบคำถามอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ
ค่ะ
ค่อนข้างที่จะน็อกนิดนึงก็เลยเป็นไข้นิดนึงแล้วก็
น็อกนิดนึง ค่ะ เออ
ประกอบกับไปกินอะไรมาไม่รู้ครับท้องเสียนิดนึงด้วยก็เลยมีไข้ขึ้น
ค่ะ โอ้หลายคนเป็นห่วงเนาะ
วันเดียวก็หายครับก็กินยาไปแล้วก็พักผ่อนหายเลย
ค่ะหลายคนเป็นห่วงช่วงนี้ทั้งเรียนทั้งงานเยอะพี่กัน
ครับขอบคุณมากที่เป็นห่วงครับก็จะพยายามดูแลตัวเองเยอะๆครับออกกำลังกายเยอะแล้วก็พักผ่อนเยอะๆตามที่แฟนๆบอกแล้วกันครับ
ค่ะเห็นบอกว่าซ้อมคอนเสิร์ตตลอดเลย
ใช่ครับก็เริ่มซ้อมคอนเสิร์ตทุกวันแล้วนะครับมันจะเป็น part ร้อง part เต้นต่างๆก็เริ่มมีคิวต่างๆที่มีการซ้อมเกิดขึ้นแล้วก็ค่อนข้างจะหนักเหมือนกันเพราะว่าอย่างช่วงเช้าก็ต้องไปเรียนหนังสือแล้วก็หลังจากเรียนหนังสือเสร็จปุ๊บ
ค่ะ
ก็ไปซ้อมคอนเสิร์ตถึงประมาณ4 ทุ่ม 5 ทุ่มเที่ยงคืนครับ
ค่ะตอนนี้ความพร้อมไปเอ๊ะก็ถึงก็แป๊บๆนึงเนาะจะ
ความพร้อม ใช่ครับประมาณกลางเดือนหน้าแล้วนะครับ 14-15 กันยายนนี้นะครับที่จะเกิดขึ้นกับกันแมนโชว์คอนเสิร์ตความพร้อมก็ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
70-80% แล้ว
อ่าฮะ
ที่เราได้ซ้อมเพลงไปแล้วก็มีการประชุมเพลงต่างๆว่าโชว์ต่างๆจะเป็นประมาณไหน
เออค่ะ
คาดว่ารับรองว่าเต็มที่แล้วก็พิเศษแล้วก็ทุกคนจะได้มีความสุขกับคอนเสิร์ตครั้งนี้แน่นอนครับ
ค่ะนอกจากเรื่องแขกรับเชิญเรื่องท่าเต้นเนี่ยแหละค่ะ
โอ้โหครับเป็น
ออกมาคืนนี้ไหมคะ
คือผม
มากกว่าพี่ฮั่น
มันไม่ใช่มากกว่าหรือน้อยกว่าครับมันคือความพิเศษที่เราไม่เคยเอาเพลงที่แบบประมาณนี้มาเต้นมาก่อน
เออ
คือหลายคนอาจจะเคยได้ฟังเพลงแดนซ์กับการเต้นมาแล้วแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเพลงแดนซ์หรือเปล่าก็ไม่เชิงแต่ว่าเราสามารถเอาเพลงนี้มาเต้นได้
ค่ะ ค่ะ
จะมีความมีศิลปะในการนำผสมผสานยังไงต้องรอดูครับ
ค่ะมี part ละครไหมคะหลายคนติดใจ
part ละครเนี่ยกำลังดูอยู่ครับว่าจะใส่ในช่วงไหนดีแต่ว่าจะมีในเรื่องของการที่ร้องเพลงแล้วก็เกี่ยวกับ mood ต่างๆอารมณ์ต่างๆเหมือนกับการแสดงแน่นอน
ค่ะบัตรล่ะคะตอนนี้เป็นไงบ้างบัตร
บัตรก็ขายดีนะครับผมขายดีแล้วก็เดี๋ยวว่ายังไม่หมดนะครับก็สามารถซื้อได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับ
ใช่ ค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะเพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตที่เราภูมิใจมากครั้งที่2อยากให้ทุกคนได้มามีความสุขร่วมกันได้มาดูอะไรพิเศษพิเศษร่วมกันครับ
ค่ะ อืมค่ะวันที่15มาที่14ไม่มีแล้วเพื่อนเขาจอง
14หมดแล้วครับ14 หมดแล้วใช่ครับก็เหลือประมาณนิดหน่อยครับแต่ว่า15เนี่ยก็ยังพอจองได้อยู่
จริงเหรอ โดนด่าแน่เลยอ่ะ ค่ะ
ครับผม
ต้องซื้อ15ใช่ไหมสรุป
ใช่ครับ
อุ้ยโดนด่าเพื่อนฝากซื้อไง
โอเค
เยอะมาก
ครับ
หลายหมื่นแล้วนะคะหาเงินให้
น่ารักมากขอบคุณมากครับผม
ค่ะอ่ะก็เต็มที่ตอนนี้
ครับเต็มที่ครับ
ค่ะเรื่องเรียนนะคะ
เรื่องเรียนก็
เห็นไปเรียนอยู่
โอเคนะครับผมก็มีบางวิชาประกาศคะแนนแล้วก็ดีนะครับเป็นคะแนนที่แบบพอใจเพราะว่า
ค่ะ
อย่างบางทีเราไม่ค่อยได้เข้าไปเรียนเต็มที่เท่าไหร่แต่ว่าก็อาศัยอ่านหนังสืออาศัยเลคเชอร์จากน้องๆเพื่อนๆเอาก็ดีใจที่คะแนนก็เป็นที่น่าพอใจครับ
ค่ะเกรดเอไหมคะ
ไม่แน่ใจครับบางวิชา
รอลุ้นรอลุ้น
รอลุ้นรอลุ้นรอลุ้น
ค่ะงานต่อจากนี้ล่ะคะ
ต่อจากคอนเสิร์ตก็น่าจะเป็นซิงเกิลครับต่างๆแล้วก็อาจจะดูว่าละครที่เรามีการประชุมบทว่าจะมีความลงตัวแค่ไหนก็จะเป็น ปลายปีหรือว่าต้นปีหน้าครับ
ค่ะก็จะหรอหายไปเลยเหรอ
ไม่หาย
ไม่เอามางานอีเวนต์
เราไม่แน่ ยังไม่ชัวร์ครับยังไม่ชัวร์ไม่ confirm
มาอีเวนต์บ้างนะเผื่อได้ตามไปเชียร์
ได้ครับ ได้ครับ
ค่ะอาฝากถึงแฟนคลับเลยค่ะ
ครับก็ฝากถึงแฟนทุกคนนะครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราได้มีโอกาสมา มีคอนเสิร์ตนะครับกับริท
ใช่การกุศลเออ
นะครับคอนเสิร์ตกับริทเป็นคอนเสิร์ตการกุศลเพื่อวัดพระบาทน้ำพุครับ
ค่ะอืม
แล้วก็จะฝากถึงคอนเสิร์ตใหญ่คอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งที่2กันกับกันแมนโชว์ครับซึ่งก็ยังสามารถซื้อบัตรได้อยู่ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับอย่าลืมนะครับมาดูกันเยอะนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ ที่เรามีกัน
ฉันเจอ ที่เธอ
น่ารักมาก
ที่เรารักกันร้องตัวแต่ต้องมาหาดูที่มันก็เหมือนกัน ไม่มีใครที่ลันลาอยากให้ใจเธอลันลาที่เธอไม่คิดเจ้าชู้ โอ้เธอช่วยหัน และทำแน่หน่อยน้อยใจไม่อยากเจอ ไม่รักอย่างไร ไม่รู้อะไรเธอแล้วแม่เธอ สุดที่รัก รักเธอจะเก็บใจไว้ จะโดนยังไม่อยากจะเจอ บอกให้ฟังเธอมองตาฉันดีๆ บอกไปสุดที่รัก ทุกครั้งที่ใจที่เธอยัง จะโดนยังว่าเธอจะเจอ ให้ฉันฟังเธอ อยากจะขอเธอไปฝากไว้ I miss you ไม่ได้มองไม่ได้กินไม่ได้ยินไม่ได้ชิมแต่ว่าใจมันรู้อยากเจอ คนมาสักนิดนึงอยากคิดถึงฉันเหมือนกันแต่ชีวิตฉันที่เธอ โอ้เธอช่วยหัน และทำได้หน่อยน้อยใจมาอย่างเธอไม่รักได้ ไม่รู้อะไรสักแล้วแม่เธอ ตัวที่ยังไม่อยากจะเจอ อยากจะฟังเสียงมอง ตาฉันดีๆ บอกได้อยู่ที่ รู้ว่าในใจที่เธอยังมี โปรดได้ย้ำว่าเธอคิดถึง ให้ฉันฟังที่สุด ไม่อยากจะค้างความที่ฝากไว้ I miss you แต่ทุกครั้ง ขอเสียงกรี๊ดให้หน่อยพร้อมกันเลย ไม่เคยจะทิ้งเธอไปในใจเธออีกทุกครั้ง รู้ว่ามันต้องใช้เวลาให้เธอ ก็ไม่ได้เร่งรัดอะไรฉันรอเธอได้เสมอ เธอก็รู้ว่าฉันรักเธอและรอให้เรารักกัน ลืมไม่ได้จะจำไม่ได้ให้ใจเธอสบายก็พอ ลืมไม่ได้ก็ไม่อยากขอที่จะขอก็มีเรื่องเดียวอย่าค้างไว้ครึ่งใจให้เธอลืมทำไมว่าฉัน เก็บเอาไว้ครึ่งใจคืนที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปซ่อนในแสงใจ ก็เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจก็เข้าไป ก็เติมใจให้เธอ ฉันหวังลึกๆในใจว่าเธอเก็บไปคิด วันนี้ได้แค่ฝันลอยมาสักวันหนึ่ง วันเวลาก็หมุนเวียนไปไม่นานก็วันพรุ่งนี้ อาจจะมีอะไรที่ดีที่รอให้เธอได้เจอ ลืมไม่ได้จะจำไม่ได้ให้ใจเธอสบายแค่ครึ่งใจ ให้เธอรู้ทำไมว่าฉันอะไรเก็บเอาไว้ครึ่งใจ คืนที่เป็นความจำแล้วกัน เนี่ย ทุกวันอ่ะทุกวันที่ไปเรียนที่ขอนแก่นอ่ะ
ครับ
เราก็เจอรูปริททุกวันเลยอ่ะ เรารู้สึกว่าริทยังอยู่ในนี้ตลอด ริทไม่เคยจากไปไหนเลย เสาร์อาทิตย์ริทก็มาร้องเพลง หมอบ้าอะไรใส่เกงยีนร้องเพลงได้ทุกอาทิตย์
เฮ้ยเดี๋ยว
ริท
ท่าเมื่อกี้ไม่ใช่
ไม่ใช่
นี่ขอโทษนะ
ครับ
คือไปเรียนหนังสือ
ไปเรียนหนังสือ
ไม่ได้ไปสู่สุคติ
อ๋อ
ไม่ใช่จะไม่เจอกันเลยมันก็ต้องเจอกันได้บ้าง
ครับ
นะฮะ
กลางเวทีดีกว่าครับ
ฮะอ๋อลืมไป center
Center
เอาไฟช่วย follow มาเยอะๆเลยนะฮะ ไฟมีสองหลอดนะครับลิศให้กันไป หนึ่งหลอดครึ่งเลยนะฮะตัวเลือกครึ่งหลอดพออย่างนี้ได้ ถือว่าโอเค นะฮะ โอเคเลยพี่โอเคเลยนะครับเราเป็นห่วงคือ
จะพูดอะไรเนี่ยให้เกียรติผืนแผ่นดินเกิดของผมด้วย
อะไร ที่นี่บ้านกัน
ที่บ้านผม
สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี เดี๋ยว เมื่อกี้เนี่ยประเทศไหน
หัดพูดอยู่
หัดพูดอยู่
สุพรรณบุรี พูดไงนะ
สุพรรณบุรี สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี
เออทั้งสุพรรณสุพรรณบุรีนี่แหละ
อ่ะมาดูสวัสดีก่อนครับ
อ่ะ สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บนะฮะ
นะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่
คอนเสิร์ตการกุศล
เพื่อวัดพระบาทน้ำพุครั้งที่
3 ครับ
3ครับผมดิ ไม่ตบมือเลย
เราต้องแสดงความภูมิใจนิดนึง
นิดนึง
เพราะเราได้ทำบุญร่วมกัน
ถูกต้อง
จริงๆคอนเสิร์ตครั้งนี้ลิศเลือกที่จะไม่มานะครับในตอนแรกนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดใครที่มาทำบุญร่วมกันแล้วเนี่ยจะได้เกิดมาเจอกันนะครับ คือ สำหรับลิศกับแฟนๆทุกคนข้างหน้านี้อยากเจอมากในชาติหน้า แต่สำหรับกันเนี่ย พอแล้วไหมชาตินี้ เราเล่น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  เฮ้ย กัน
ลิศจำได้ไหม
จำไม่ได้
ยังไม่ได้ถามเลย
อ่ะ
คือคอนเสิร์ตเนี้ยที่เนี้ยลิศเคยมาแล้วครั้งหนึ่ง
ใช่
จำได้ไหม
ครั้งแร
ครั้งแรก
กที่ลิศมา
ครับ
เป็นครั้งแรกที่ลิศมา ตรงๆเลยว่าก็คิดถึงนะเว้ย
เหมือนกันเหมือนกัน คิดถึงเหมือนกัน
กอดทีนึงดิ
รู้สึกได้ถึงความอบอุ่น ความจริงใจที่
ก็สมัยก่อนตอนที่เราอยู่ออกจากบ้านใหม่ๆแล้วก็กอดกันทุกวันตอนเช้ากอดไปทำงาน ไม่ใช่เบรกให้บ้างบางทีอะไรก็เบรกให้บ้าง
ไม่กอดไม่กอดก็
ไม่กอด
นานๆทีเจอกัน
ใช่
ก็กอดออกสื่อแต่
แต่ว่าลับหลัง
ถีบกัน รับหลังกันเกลียดกันมาก
ใช่ ใช่
เอาคิดให้คนคอนเสิร์ตนี้จะยาวกี่ชั่วโมงนะ
กี่ชั่วโมงดีฮะ
ชั่วโมงครึ่ง
เข้าใจ
2 ทุ่มปุ๊บปิดไฟเข้านอนแล้ว
ลิ้นเรียนมา
เรียนว่า
คือพอเข้าสู่วัยทองเนี่ย อะไร
พูดใช่ไงวะ
เฮ้ย ไม่ใช่
นายว่าหัวใจเราอยู่อ่ะ
โอ้ เรา ไม่ได้ว่าหัวใจนายเลย
พี่ครับหาอะไรมากั้นเวทีเลย แบ่งครึ่งแม่งเลย
เฮ้ยใจเย็นดิ ใจเย็น
เอาเลย
เรายังไม่ได้ว่าหัวใจนายเลย
มันพูด
เราแค่เล่าเรื่องวิชาการว่าวัยทอง คือถ้าเกิดเป็นวัยทองเงี้ยเฮ้ยอย่านะเว้ย อย่านะเว้ย ขอบอกว่าตัวเล็กๆเนี่ยต่อยไม่เป็นแต่วิ่งหนีไวนะเว้ย
กลับ
อย่าชี้หน้าเอามือลง
กลับคำพูดอย่างนี้เลย
ได้
ไว้อะไร
ทองไวกลับคำพูดแล้ว
อ่ะ แล้วยังไง
อ่ะก็บอกให้กลับคำพูดก็จากไวทองเปลี่ยนเป็นทองไว
รู้แล้ว
เดี๋ยวยืนล้ำเส้นทำไมออกไปเลย อย่าล้ำเส้น มาทีไรก็ทะเลาะกันตลอดเหมือนกัน เคยคุยดีกันบ้างไหม ฮะ
คอนเสิร์ตนี้เป็นคอนเสิร์ตสุดท้ายนะครับผม ก็ครั้งที่สี่ก็
เดี๋ยวนะ
มีฤทธิ์นี่มีผมมีผมมีฤทธิ์นะ
อย่าพูด
organize ฝากด้วย organize นะครับ
ไม่อย่าพูดอย่างนั้นเลยเห็นคิวงานแล้วมันยังเจอกันยาว
มา
อ่ะรักกันรักกัน
รักกันรักกัน
กอดพอเป็นพิธี
ร้องเพลงดีกว่า
ถึงเวลาร้องเพลงแล้ว
โอ้ฤทธิ์นะ
ให้ร้องได้ช่วยรีบร้องเลยนะ
เห็นเธอลงตาเป็นหน้าจอทั้งที่เป็นเธอที่เฝ้ารอแต่ก็ไม่รับสายเธอคงแค่โทรมาอยากพูดจา และท้าทายทางที่เคยผูกพัน รู้ตัวว่าเธอหมดยิ่งใหญ่วันนี้เธอมีแล้วคนใหม่สิ่งต่างกับฉัน กลัวจะถามอย่างไรให้ถึงทางหัวใจกันคำถามที่มันติดในใจ นาทีที่ไม่มีฉันดีหรือเปล่าเวลาเธอกอดเขาลึกซึ้งเท่าไร มี คำถามที่คนรักเก่าไม่ควรวนวาย ฉันถึงได้อยากรับสายเธอ